สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่จ๋าองค์แรกนะจ๊ะองค์แรกจะเป็นขุนแผนอย่างนี้นะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะขุนแผนอยู่ในกรอบอย่างนี้แม่ค้าขอไปที่600 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพนะคะพี่มาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมจ้ะหลวงปู่ทิมนั่งพานจ้ะจะเป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆจ้ะพี่ไม่ได้ใหญ่มากนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะด้านในเปิดมาก็จะเป็นสีผึ้งสีเหลืองอย่างนี้จ้ะพี่นะคะจะออกเขียวนิดนึงนะจ๊ะพี่หรือว่าสีเขียวไม่รู้แม่ค้าตาไม่ค่อยจะดีจ้ะพี่จ๋านะคะด้านในก็จะมีพระอย่างที่เห็นเลยจากคุณลูกค้านะคะ ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าขานะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะเป็นสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จ้ะเป็นกล่องไม้เล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ด้านบนจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานแบบนี้นะคะพี่นะคะลักษณะกล่องจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ เปิดมาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ อันนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นกล่องจ้ะ ด้านในก็จะมีหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าวัดประดู่ชิมพีจ้ะพี่นะคะ ด้านในจะมีหลวงปู่โต๊ะกับสมเด็จจ้ะสมเด็จปกโพไหมอันนี้นะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะ ชุดนี้600 บาทจ้ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีจ้ะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์นะจ๊ะ0840659180จ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้จ้ะ ปิดตาปู่โต๊ะจ้ะ ตามภาพจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้า600 บาทจ้าส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นผ้ายันจ้ะ ไม่ใช่ผ้ายัน <laughs> ผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจากคุณลูกค้านะคะตรงกลางจะมีแผ่นแปะทองอย่างนี้นะคะพี่นะคะแล้วก็ข้างๆจะเป็นตาปั๊มอย่างนี้นะคะพี่ผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะผืนนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ ผืนนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะเป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์จ้ะ0840659180จ้ะตามภาพจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้เปิดไว้800 บาทจ้ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกะลาแกะจ้ะ หนูไม่แน่ใจว่ากะลาหรือเปล่านะคะพี่นะคะได้มาเป็นกลมๆอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่แต่เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่นะคะ เป็นราหูแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะตามภาพไปนะคะพี่นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะกลมๆนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะความยาวประมาณนิ้วกลางจ้ะ ความยาวประมาณนิ้วกลางไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะคะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่600 บาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งสามเกอจ้ะไม่รู้ที่เหมือนกันจ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะ กิ่งสามเกอมี3องค์จ้ะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าตามภาพไปนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อป่านจ้ะ นะคะ องค์ซ้อนองค์นะคะพี่หันหัวคนละฝั่งจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ เป็นหลวงพ่อป่านจ้ะพี่ สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะ 0840659180 จ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะกลมๆอย่างนี้จ้ะขอ500 บาทจ้ะ กลมๆอย่างนี้ไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้เหมือนกันจ้ะไม่รู้ที่จ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะไม่ทราบที่นะคะอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าตะกรุดหรือเปล่าจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะพี่ นะคะ500 บาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ มีรอยจานนะจ๊ะมีรอยจานจ้ะเป็นหลวงปู่สุข ด้านหลังจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่จ๋า เนี่ยค่ะ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นตะกรุดคู่จ้ะพี่แล้วก็มีรอยจานหลวงพ่อเดิมชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ตะกรุดคู่ด้านหลังมีรอยจานอย่างนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่นะคะ มีดหมอชาตรีจ้ะพี่นะคะ ชุดนี้เล่มนี้ค่ะพี่700 บาทจ้ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่มีดหมอชาตรีหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะ 0840659180จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบหนูถามเขาก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะเนี่ยค่ะ อันนี้500 บาทจ้ะพี่ อันนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพระงั่งตาแดงจ้ะตัวละ600 บาทจ้ะพี่ พระงั่งตาแดงตัวละ600 บาทจ้ะพี่ อันนี้คือตัวผู้จ้ะพี่ คุณลูกค้าจะปิดตัวผู้หรือว่าตัวเมียก็ได้นะคะ พี่ขาแจ้งแม่ค้าได้เลยค่ะพี่หรือจะปิดคู่ก็ได้นะคะ พี่คู่หนึ่งก็1,250 บาทรวมปลายทางจ้ะพร้อมโอน 1,200 บาทถ้วนจ้ะอันนี้คือตัวผู้ตัวที่1จ้ะพี่600 บาทจ้ะ อันนี้คือตัวที่2จ้ะพี่จ๋าตัวเมียจ้ะเนี่ยค่ะ ตาแดงๆอย่างนี้จ้ะพี่600 บาทเหมือนกันจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทคุณลูกค้าขาสำหรับพระง่างตาแดงจ้า อันจะเป็นพระรอดจ้ะ600 บาทจ้ะพี่ พระรอดพร้อมกรอบนะคะ พี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ กิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่นะคะ พี่ตามภาพไปนะคะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาไม่รู้ที่จ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตามภาพนะคะ สนใจภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ท้าวเวสปูหมุนจ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เป็นปูหมุน ท้าวเวสหลวงปู่หมุนนะคะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า เหรียญพ่ออีจ้ะ นะคะ เป็นห่วงเชื่อมจ้ะ500 บาทจ้ะนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีห่วงเชื่อมเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่นี่ก็อ่านตามที่เขาเขียนนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะองค์นี้นะคะ พี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะคะ ตามภาพของคุณลูกค้านะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะ ไม่ทราบที่จ้ะเหรียญเก่าโบราณจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมียันอย่างนี้นะจ๊ะพี่ ด้านหลังมียันอย่างนี้นะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่ออะไรเขาเรียกนะกิ่งคลองตะเคียนจ้ะ ใต้ฐานมียันจ้ะ500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ กิ่งคลองตะเคียนนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นกิ่งไพลีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ องค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้600 บาทนะคะพี่หนูไม่แน่ใจว่าพระกิ่งอะไรนะคะพี่มาในกรอบอย่างนี้จ้ะ นะคะ600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะ ชินราชจ้ะเนี่ยพระพุทธชินราชอันนี้เป็นห่วงเชื่อมจ้ะ อันนี้เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่นะคะองค์นี้500 บาทเหมือนกันจ้ะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าห่วงเชื่อมจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สวยงามมากจ้ะ500 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เจ้าสัวปู่บุญจ้ะ500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะลงรักทองด้านหน้านิดนึงจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นพ่อเนียมจ้ะนะคะ เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าคมชัดลึกเลยจ้ะพี่นะคะอุ้ย คมชัดลึกจ้ะพี่องค์นี้นะจ๊ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะคะตามภาพจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่500 บาทจ้ะตามสภาพนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตายันยุ่งจ้ะ ปิดตาเชือกถักจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะไม่แน่ใจว่าเชือกถักหรือเปล่านะคะพี่แต่ได้มาสภาพนี้คงไม่ใช่เชือกแล้วมั้งคะพี่หรือลวดลายเฉยๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่500 บาทจ้ะปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่เป็นขุนแผนปูทิมจ้ะด้านหลังจะเป็นเหรียญปูทิมอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอย่างนี้จ้ะพี่นะคะด้านหน้าจะเป็นขุนแผนจ้ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อพิงค์จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะพี่นะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์จ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะพี่พระหน้าปกเนื้อโลหะไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระหน้าปกไม่ทราบที่จ้ะ ปิดตาเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพจ้ะอันนี้500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าปิดตาเนื้อเมกะพัดจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นรูปหล่อพ่อเงินเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานจ้ะพี่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าขาสมเด็จองค์ที่1จ้ะสวยงามมากจ้ะพี่500บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นทรงหัวใจอย่างนี้นะคะพี่ตรงนี้จะมีตำหนิอยู่นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้ถือว่าแจ้งให้คุณลูกค้าได้ดูกันในคลิปเลยนะคะพี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะแล้วก็ไม่มีปัญหานะคะพี่ขานะคะองค์นี้ค่ะพี่องค์ที่1จ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นองค์ที่2จ้ะนะคะ500บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่สมเด็จนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่สมเด็จองค์ที่2จ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ0840659180จ้ะถ้าเกิดพูดชื่อพระผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ